แล้วก็ basic สอนอะไรที่ผมสอนตอนเช้าครับก็คือเรื่องการวิเคราะห์ ซึ่งซึ่งสาย drop อาจารย์รันเขาจะไปสายแบบว่าให้คุณไปสมัครเว็บ drop ละ
อืม
ใช่ไหมเขาจะให้คุณไปสมัครเว็บ drop แล้วเขาก็จะโยนการบ้านคุณเลยก็คือการลงขายแหละ
อืม
ก็พื้นฐานก็มาจาก basic ผมปะ
อืม
เพราะฉะนั้นเห็นการบ้านคุณเกตคือเขาให้คุณลงปะ
อืม
ที่คนคนที่ลง drop อะเขาให้คุณลงการบ้านคือการลงขายแต่ถ้าเกิดอ่ะบางคนขายมาอยู่แล้วคุณก็บอกเขาได้ผมขายอยู่แล้วผมมีรายได้แล้ว แต่ถามว่ามันทุกคนไหม
ไม่
ก็ไม่
ครับ
ส่วนคลาส basic ผมผมก็ให้คุณดูตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วคือการใช้งานตัวพวกพวกนี้ตัวช่วยซึ่งถามว่ามันก็มีประโยชน์ไหมเพราะบางคนเริ่มปุ๊บคุณใช้เยสเป็นยัง
ที่เป็นนะครับผมก็
ใช้เมื่อเช้าเป็นยังแต่เมื่อเช้าพอเราดูคลิปแล้วคุณว่าคุณกลับไปใช้งานได้ปะ แล้วมันก็ง่ายในการหาของไหม
อืม
จากที่แบบไม่มีไอเดียทำให้เป็นไง
อืม
มีปะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือ basic แต่ผมจะสอนที่มากขึ้นก็คืออาจจะทำพวกหา niche key อ่า niche keyword มันก็ทำให้ลูกค้าเจอเราเป็นไงมากขึ้น
เจอเราเร็ว
เร็วขึ้น
ครับ
สอนการวิเคราะห์น่าทำไม่น่าทำ อ่าหา keyword หรืออย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นคือเอาแบบ basic ก่อนหนีการตัดราคา แต่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้สาย drop อ่ะมันจะมีหนีอีกชั้นหนึ่งด้วยแต่ผมเอาชั้นนี้ก่อนแต่ชั้นของผมมันได้แค่คนส่งนะมันไม่ได้ drop
อ่า
ถูกป่ะเพราะ drop มันทำไม่ได้ ถูกป่ะของผมมันต้องส่งจากเมืองไทยถูกป่ะแล้วจะกันกันกันเกาะ
ส่งไทยไปอเมริกาเฉย
อืม ใช่ อืมนั่นคือฮะ
อาจารย์ครับ ในฐานะคนคนส่งอะนะครับคือตอนนี้ไม่มีที่อยู่อเมริกา
ครับ
ตอนนี้ก็
ก็ผมบอกแล้วไงเรามีบริการ
ไม่เขามาทีหลังเราอาจารย์
เพิ่งมาทีไหนก็นั่งแต่เช้าแล้ว
ใช่ใช่
อ่ะอ๋อ
เอาแล้ว
นี่นี่นี่มาทีหลัง
บริการอยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อ
ฮะ
บริการอยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่ในกลุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวโพสให้ทุกวันเลย นะเดี๋ยวโพสให้ทุกวันเลย
กลุ่มเยอะ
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 อืมกลุ่มเยอะจริง
ก็คุยในกลุ่ม drop ดิคุยในกลุ่ม drop
แล้ว แล้วมึนเลยอ่ะ
อันนี้ drop เหรอครับเรื่องเรื่องเรื่องการ return ที่อยู่ในกลุ่ม
เดี๋ยวประกาศในกลุ่ม drop ให้
drop ใช่ไหม
เดี๋ยวประกาศให้ใกล้ๆโอ้ยยังอีกนานหนึ่งหนึ่งพฤศจิ เออวันนี้ยังกันยาอยู่เลยเดือนเก้าพฤศจิเดือนสิบเอ็ด
ก็ยังเรื่องหัวใจก็ยังที่อยู่ไทย return ไทย
ตอนนี้ยังไทยแต่จริงๆมัน return มันต้องสหรัฐอยู่แล้วครับไม่ใช่ไทย
เอออ๋อเราที่อยู่ต้อง
คือจริงๆอ่ะบริการนับนับให้เริ่มหนึ่งพฤศจิกายนคุณจะสมัครกันเมื่อไหร่ก็ได้
อ่ะเอาสมมติว่าจะสมัครเลยเพราะว่าต้องต้องมีที่อยู่อเมริกาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่
อ่ะอันเนี้ยที่อยู่อันเนี้ยข้อมูลอยู่ในกลุ่ม
ใช่ไปถามไปถามเดี๋ยวจริงๆผมมีเจ้าหน้าที่ผมลากเจ้าหน้าที่บริการนี้อยู่ในกลุ่มแล้วนะ
กลุ่ม drop ใช่ไหมครับ
อืมเดี๋ยวไปโพสต์ถามเลยเดี๋ยวอาจารย์ไอเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาช่วยเข้ามาช่วยตอบให้
อ๋อเป็นกลุ่ม drop ไม่ใช่กลุ่ม Amazon นะ
ใช่ ไม่ต้องกลัว อ่ะคำถามก่อนรอข้าวครับข้าวยังไม่มา มีสงสัยไหมเมื่อเช้าหรือว่าเคลียร์
ก็พูดง่ายๆเน้นดู basic อาจารย์ให้มัน
คือเขาเน้นอะไรเขาคือก่อนที่คุณแต่ว่าคนที่ไม่ได้เรียน drop ก็ได้นะคือ basic มันสำคัญอยู่แล้วถูกปะ คือการหาของใช่ไหมการหา keyword ใช่ป่ะ
อ่า
แล้วก็หนีตัด อ่าลงเองแล้วเดี๋ยวตอนที่เราภาคบ่ายเราจะคุยเรื่องลงอ่ะว่าไอ้ keyword ที่เราหาเมื่อเช้าอ่ะเราจะวางไว้ตำแหน่งไหน เราจะใส่อะไรลงไปอะไรเงี้ยนั่นคือตอนเดี๋ยวภาคบ่ายตอนลงขาย
อืม
แล้วก็หลังขายทำยังไงบ้าง อืม ส่วนใครต่อ drop ก็ไปต่อ drop ส่วนใครไม่ต่อ drop ก็อยู่ที่ basic ได้หมด
นะครับคือผมอะยังไม่ยังไม่ลงคอร์ส
ครับ
เอฟ บี เอ นะครับแต่อยากทราบรายละเอียด
อ่ะว่ามา
การที่เราจะทำ Prime ในในใน Amazon เนี่ย
ครับ
คือค่าขนส่งมันจะถูกกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะส่งเรือไป
คืออย่างนี้ประเด็นคืองี้เอาเอาของเบาๆก่อนของเบาๆร้อยกรัมอ่ะสมมติเรารวมหมดแล้วสินค้ารวมร้อยกรัม ถ้าส่งไปรษณีย์ไทยอ่ะเพราะเราก็ไม่ได้ไปแยกอะไร
อ่า
หรือหรือจะเป็น ดี เอช แอล Global Mail ก็ได้มันจะพอๆกันตกประมาณร้อยสามสิบบาท
ครับ
ต่อสินค้าร้อยกรัม
แล้วแต่อ่าครับ
เพื่อนเราก็ได้อ่ะเพื่อนเราห้าโล ห้าโลถ้าเมื่อเช้าคุณดูกราฟนะห้าโลเนี่ยเขาในราคาส่งไปอเมริกาให้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
อ่า
คิดนะของร้อยกรัมถ้าห้าโลมีกี่ชิ้น
ฮัลโหลมันกี่ชิ้น
ห้าสิบ
ห้าพัน
อ่าใช่ห้าพันกรัม
ห้าสิบ
ฮะ
ห้าสิบ
ห้าสิบชิ้น
ห้าสิบ
ห้าสิบ
เออ
ห้าสิบคูณร้อยสามสิบเท่าไหร่ เครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลข
ประมาณเจ็ดพัน เจ็ดพัน
ห้าสิบคูณร้อยสามสิบได้เท่ากับเท่าไหร่
ประมาณหกพันกว่า
ร้อยสามสิบ
หกพันห้า
หกพันห้า
อ่ะ ของห้าโลเพื่อนเราส่งอเมริกาแต่ว่าถ้าของห้าโลกล่องมันต้องใหญ่กล่องมันต้องหนักอีกนิดนึงนะอาจจะไม่ถึง หกพันห้าร้อย แต่เขาคิดค่าส่ง สองพันหนึ่งร้อย คุณ save อะไรไป ถ้าคุณขายลูกค้าซื้อมาซื้อคุณส่งจากเมืองไทยห้าสิบคน คุณโดนค่าส่ง หกพัน กว่า
อือฮึ
แต่ถ้าคุณส่งอ่ะเพื่อนเราก็ได้เหลือ สองพันหนึ่งร้อย กว่า ส่งไปอเมริกาคุณ save cost ไป สี่พัน ไหม
อืม
แต่ที่ เอฟ บี เอ ก็มีค่าใช้จ่ายก็จะมีค่าใช้จ่ายรายวันรายเดือนรายปี
ประมาณเท่าไหร่ครับ
มันพูดยากอันนั้นไปคุยอันนั้นไปถามไปถามเดี๋ยวผมหาคนให้ถามให้ถามอาจารย์รันก็ได้
อืม
แต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่คนทำ เอฟ บี เอ ในเมืองไทยเขาจะประมาณการของหมดไม่เกินเดือน ถ้าอย่างนี้ไม่โดน คือเหมือนคุณคุณ
ส่งไปเผื่อไว้เดือน
ไม่เกินเดือนอ่ะหมดก็ส่งเติมไปเรื่อยๆไง
อืม
แต่สินค้าที่ไหนฟุกขายไม่ดีขึ้นมาก็นิดหน่อยโดนไม่เยอะไม่เจ็บมาก
โดนอะไรอะครับ
มันจะเป็นค่าฝากไง
อ๋อ
เอาไปสั่งให้ค่าฝากด้วย แต่ก็ยังถูกกว่า warehouse ในอเมริกาคนก็น้องเมื่อก่อนคนอเมริกันเขาจะฝาก warehouse
อ่า
พอมี Amazon ปุ๊บแม่งโยนมาเข้า Amazon หมดเลย
อืม
แต่หลังๆมามันมาเยอะเกินไง Amazon ก็เลยเลือก คนเขาจะดูว่าปริมาณการขายถ้าเกิดคนที่ส่งมันเหมือนมาเยอะเกินเนี่ยเขาไม่รับเขาส่งคืนเลย แต่เราเราไม่อยากฝากอยู่แล้วเราก็ประมาณเรางกคนไทยงกเรื่องนี้เราก็จะกลับประมาณการแบบขายไม่เกินเดือนหมดแล้วเราก็ส่งเพิ่มไปเรื่อยๆ
อืม คือถ้าทำหมดเราก็ไปปิดสต็อกก่อนให้มันเป็นศูนย์ก่อน
ปิดทำไมเมื่อกี้เห็นอยู่แล้วสองแบบอะ
อ๋ออ่า
เออไม่ต้องปิดใหม่ของใหม่รู้แล้วของหมดก็ส่งเพิ่มไปดิ
ถ้าคนไทย อืม
ขายสองอย่าง
อืม
เผื่อไว้
แต่ช่วงนั้นจะได้ไม่ขาด
ไม่ครับต้องที่ต้องปิดเพราะว่าถ้ามีคนมาสั่งออเดอร์จาก เอฟ บี เอ อ่ะ
มันซื้อไม่ได้ครับของหมดสต็อกก็ศูนย์ครับ
แต่ อ่า
ซื้อไม่ได้ เหมือนอารมณ์คุณเข้าโลตัสแล้วขึ้นป้ายขอไปสินค้าหมด
เอฟ บี เอ ครับ เอฟ บี เอ ก็จะไอ้ Amazon ก็จะปิดเป็นศูนย์ให้เราใช่ไหมครับ
ก็สต็อกมันไล่หมดจนหมดอะครับ เมื่อกี้ของเพื่อนเรามันขึ้นเจ็ดเห็นไหมถ้ามีคนกดก็เหลือหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แต่เจอนะ search เจอนะ แต่หมดสต็อก
ผมก็เลยสับสนกับ Lazada เหมือนกันคือถ้ามันศูนย์ Lazada จะไม่โชว์
อันนี้โชว์ search เจอ
ไม่โชว์ อ๋อ
แล้วก็ถ้าเกิดคุณยังไม่เติมสต็อกนะ
อ๋อ
สินค้า Amazon ถ้าคุณยังไม่เติมสต็อกนะ แต่คนวิวเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ Amazon จะเมลมาบอกคุณ ว่าให้เติมสต็อกด้วย
อ๋อ
<laughs> มีแบบนี้ด้วย เพราะอะไรฮะ
เออ เก๋ไก๋มาก
เขาก็ ขาดส่วนแบ่ง
อ่ะแล้วตอนแรกที่อาจารย์บอกว่าถ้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 าซื้อ
เราก็ต้องช่วยลูกค้า
ไม่มีของมันจะไม่ขึ้นเหรอครับตอนแรกมันคืออะไรนะครับ
มันเจอ search เจอแต่
อ๋อ search
มี
มันขึ้นว่า not available คือแบบอารมณ์แบบ
อ๋อ
ไม่มีของเหมือนคุณเดินเข้าซูเปอร์
โซเอา
ก็คือมันยัง active
แล้วก็มันขึ้นป้ายของหมด
อยู่อะแหละแต่มันไม่มีของเฉย
อ่า ใช่ใช่
เรา search ตามเน็ตโซเอาจะมีชื่อขึ้นชื่อขึ้นอยู่แต่ว่ามันโซเอาอยู่อะไรอย่างงี้ของหมด
อืม อารมณ์นั้นน่ะ อารมณ์นั้นน่ะ ใช่ ใช่ใช่ อืม เพราะฉะนั้นการขาย การขายออนไลน์ก็มีอยู่สามแบบ ถ้าเป็น Amazon ก็คือส่งเอง Dropship เอฟ บี เอ แต่ eBay ก็จะมีแบบส่งเองกับ drop เพราะเขาไม่มี เอฟ บี เอ
อืม
อ๋อ
อ่า
ถูกป่ะ Amazon ก็จะมี เอฟ บี เอ ครับ อืม
เวลาเราลงของนะครับอาจารย์ว่าก็ลงไปในหมวดใดสักหมวดหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันจะให้เราไปขอยื่นเรื่องทำเรื่องอะไรยังไง
ยื่นก่อนครับ ไม่ใช่ขอคุณ
ต้องยื่นก่อนแล้วค่อย
เราควรจะยื่นก่อนตั้งแต่ลงแล้ว เพราะเรารู้แล้ว ยิ่งผมบอกแจงหมดแล้วเนี่ย คุณก็ต้องยื่นก่อน
อ๋อยื่นหน้านี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
มันก็มีรายละเอียดบอกว่าแต่ละอันต้องใช้อะไรบ้าง
ใช่ ใช่ ใช่
มันเขียน
คือคือหลังจากเป็นมี seller ไอ ดี แล้วแล้วก็ยื่นเลยตามที่อาจารย์บอก
ใช่ เพราะคุณเป็น professional อยู่เดือนนึง
เข้าจากตรงไหนอะครับ
สามสิบวันก็ยื่นเลย ฮะ
เข้าจากตรงไหนอะครับ
ทำลิงก์ให้แล้วนะ แซ่บๆ
ใช่ใช่ใช่
เขียนว่า approval
อ๋ออธิว่า
แต่ถ้าติดในหมวดไหนอย่างเงี้ยก็ถามมาในกลุ่ม dropship อีกนะครับ
ก็ถามแล้วกัน แต่จริงๆเราก็เอาหมวดนิยมอ่ะ เสื้อผ้า ใช่ไหมจิว
ไม่ก็คือผมเอาเอาหมวดที่อาจารย์แนะนำเนี่ยแหละใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ยากจริงๆบางหมวดนี่
เอาไม่ยากใช่ไหมครับ
หนึ่งนาทีผ่านเลย รับรอง
อ๋อผมรู้ว่ามันมีขั้นตอนอะไร
ไม่ยาก อืมเราสั่งไปสิบกล่อง ช้านิดนึง
แล้วของที่สั่งที่ส่ง
เดี๋ยวดีสั่งแล้วสิบเอ็ดโมง
เอ บี เอ เนี่ยครับ
ครับ
คือเราส่งส่งไปแบบ ใส่เป็นลังเป็นอะไรไปแล้วเขาไปจัดเวลาเขาส่งเขาจะจัดมาเองใช่ไหมหรือว่าเราต้องจัดให้เขาก่อน
คือจริงๆเขามีหลาย warehouse นะครับ ในหลักสูตรเขาจะสอนว่าเซตยังไงให้แบบไปไป warehouse เดียว บางทีโจแบบเราจะส่งไปแล้วแม่งสั่งให้เราส่งไปสามที่
อืม
คนละ warehouse เขาจะคำนวณเลยว่าของประเภทเนี้ย
ก็คืออ๋อ
warehouse เนี้ยขายดีมาก แล้วมันใกล้กับลูกค้าส่วนใหญ่ คือเหมือนรัฐคนรัฐเนี้ยชอบสั่งของแนวเนี้ยเขาก็จะให้ไปอยู่ที่กองอยู่ที่
อ๋อคลังคลังเขาก็มีหลายที่
warehouse นั้น
อืมเหมือนคลังเขาก็มีหลายที่อยู่ใช่ไหม
มีทุกรัฐครับ
อ๋อ
มีทุกรัฐ และแถมรัฐละสอง สอง สามด้วย เมืองไหนใหญ่อย่างแคลิฟอร์เนีย นิวยอร์กก็มีเยอะ แล้วก็มีย่อยอีก เหมือนเหมือนอารมณ์ถ้าผมเปรียบเหมือนโลตัสอ่ะ มีโลตัสเอ็กเพรสอ่ะ
อืม
อืม โอเค ข้าวยังไม่มา <laughs> คือประเด็นคือคุณไม่ต้องไปมองของก็ได้นะ คุณมองเป็นหมวดหมู่ก็ได้ เอ้ย ผมเล่นให้เมื่อเช้าผมเล่นไอ้นี่ เล่นไอ้นี่ให้ดู
เราถามนิดนึงอย่างกรณีอยู่บ้านอย่างเงี้ยบางทีไฟดับปุ๊บเราก็ต่อ
ครับ ครับ
air card
อือฮึ
อีกอันหนึ่งของเรา
อืม
ใช้ใช้งานได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะมือถือมันก็มีแบตของมันอยู่แล้วอะ
อ๋อมันมัน มันไม่มีมันถึงว่ามันสวิตช์ไปสวิตช์มาก็มันไม่มีผลอะไรเนาะ
ถูก
อืม
ไฟดับอยู่บ้านมันก็เหมือนไปนั่งร้านกาแฟครับ
ไอเสี่ยวไงเสี่ยวโดนแบนแล้วก็ยุ่งเลยต้องถามเพื่อความชัวร์ก่อน
อืมก็ไม่ขนาดนั้น นี่ คือบางที Amazon มันไม่มีไกด์ใช่ไหม แต่ eBay มีไกด์ครับ สรุปมันอยู่ไหนวะ นี่ eBay มันจะมีไกด์อันนี้ เมื่อเช้าที่ผมเล่นมาร์คเข้ามาอันนี้แหละ เข้ามาใน eBay เสร็จปุ๊บ
เออ
เจพี
เข้าที่ Hot Research ก็จะเป็นคำที่คนค้นหาเยอะที่สุดบน eBay แล้วผมก็ไปเล่นหมวดที่มันเป็นซ้ำซ้อนกับ Amazon ไง ก็คือ Home Kitchen ซึ่ง Amazon มีไหม Home and Garden eBay Home Garden ซึ่ง Amazon มีไหม Home Kitchen ไง ถูกป่ะ อ่า แล้วผมก็ไหลไปเรื่อยนะครับ ผมไปที่ เมื่อเช้า เมื่อเช้าเล่นอะไรวะ เดี๋ยวนะ มันมี มันมีคำสั่งหนึ่ง เก็บ category ก่อน คือบางทีแบบต้องการคีย์ไง ผมก็ไปที่ category
อันนี้ก็เหมือนกับ เอ็ม เอส เนี่ยแหละครับอาจารย์
ฮะ
เจ
มันเปรียบเทียบกันใช่ไหมถ้าของ Amazon ก็เอ็มเอสป่ะ
มัน ผมผมเปรียบเฉพาะหมวดที่มันเป็นหมวดที่มันซ้ำซ้อนกับ Amazon บางหมวด Amazon ก็ไม่ work collectible Amazon ไม่ work นี่ผมก็ไปที่ Home Garden แล้วก็ไปที่ Kitchen Dining Bar
ของผมมาผมหมายหมายความว่าถ้าถ้า eBay ก็คือ Therapeutic ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็น
ใช่ใช่
Amazon อะมันเหมือน
เจเอส ใช่
เจ
อ่า แล้วก็ผมก็เจอ mug เห็นไหม mug อยู่ใน Dinnerware เนี่ยผมก็เลยไปลงไปดิ Dinnerware ทำไมไม่มี เดี๋ยวนะ Dinner Serving Dish เมื่อเช้าผมไปไงวะ ลืม Home Garden นี่มี Home Garden เปล่าวะ Home Garden มีหมวดอะไรอ่ะ มัก ไปเสิร์ชใน eBay ก็ได้ เนี่ยมันจะมีหมวดอยู่ Home Garden Kitchen Dinnerware ก็มีนี่หว่า อ๋อ Kitchen ก่อน โอเค Kitchen Dining Bar Dinnerware Dinnerware แล้วก็ mug เห็นไหม แล้วผมก็ไปได้ซุป mug นี่เป็นต้นต่อ แล้วผมก็เอาซุป mug อะ ไปต่อยอดที่ Jungle จนจนจนผมเจอคำว่าซุป mug ที่เป็นหูจับ แล้วก็เป็นไซส์นั้นซึ่งเป็น niche key
อืม
เอามาผสมกัน ผสมปนเปกันไม่มั่วเลยนะ แต่ก็เจอของปะ แต่ก็เจอของ นะครับ จะดูหมวดที่มันแบบซ้ำซ้อนไง หมวดที่มันซ้ำซ้อนกับ eBay ก็คือผมก็ดูที่ category ถ้าเป็นหมวดเพ่นของสะสมเนี่ยก็ไม่ต้องดู อันนั้นดูสไตล์ eBay ไป คนทำ eBay ก็ดูได้ อ่า แต่ผมก็จะดูหมวดที่แบบ Amazon มีแล้ว eBay มีด้วย
ยกเว้น ยกเว้นอันนั้นใช่ไหมครับ
อืม แต่แต่ถ้าเทียบอย่างเงี้ย Amazon ขายดีกว่า ในในหมวดหมู่อย่างอย่าง Home Garden อย่างเงี้ย Amazon ดีกว่า Health Beauty ก็ขายดีแต่เราแอปพูไม่ได้ลำบากมากก็ขาย eBay เอา Sporting Good ก็มีก็มีไอเดีย เนี่ยครับ ได้หมดเลย
ไอ้ Terapeak ที่เราใช้เนี่ยอันนี้มันมันเป็น มันเป็นมันมีสองแบบครับมันมีแบบ Pro กับอีกแบบอะไร
เนี่ยแบบเดียวเลย
แบบเดียวนะครับ
หนึ่งปีละแปดพันห้า แบบเดียวเลย
เดี๋ยวผมคุยกับพี่เขาดูว่าใครแม่งใช้วะ
อ๋อนี่จ่ายเป็นรายปีเหรออาจารย์
ใช่ครับรายปี
อืม
มันมีแบบอันนึงก็อีกแต่พี่ใช้แบบ Pro นะผมก็บอกผมอย่างเงี้ยผมเอ๊ะ
แต่แต่ถ้าเป็น เจ เอส นี่คือจ่ายครั้งเดียว
เจ เอส เป็นเดือน
อ๋อเป็นเดือนเหรออาจารย์
เดือนครับ อืม แต่แพงอภิมหานรก
แพง
<laughs> ส่วน Merchant Merchant ก็เป็นเดือนเหมือนกัน
สแกน โกง
อันนี้ก็ไม่ใช่ถูกถูก
สมราคาไหมสแกนโกง
ฮะแต่มันคุ้มไหม
เจ
เอาง่ายๆเราเล่นทุนฝรั่งอ่ะ จริงๆมันมีทุนอีกเยอะเลยนะ
อืม
อีกเยอะ แต่สองตัวนี้ก็เด็ดแล้ว
อืม
Merchant ก็คือวิเคราะห์คน
keyword
คีย์เวิร์ด
ที่เขา search ใช่ไหมครับ
เขียนคำคำที่ฝรั่งพิมพ์
ที่เราพิมพ์แต่ว่าเจ
แล้วก็จำนวนที่ฝรั่งว่าเดือนหนึ่งพิมพ์กี่คน นี่คือสำคัญนะขายของอ่ะ
แต่ เจ เอส เนี่ยก็คือพอเราได้
ขายได้แล้ว
ขายแล้วมาดูด้วยว่ามันมันมันน่าขายไหม
เออ
อัต อัตราการออกต่อเดือนว่ามันออกมากน้อยแค่ไหน
เออ เออ ถูกแล้วประมาณนั้นแหละ อืม คือสรุปว่ามีเนี่ยเราสรุปได้เลยว่าน่าทำไม่น่าทำอ่ะ แล้วน่าทำไม่น่าทำคุณก็จะส่งจากไทยคุณจะ drop ไปอีกเรื่องนึง นี่คือภาคเช้า
ครับ
นะครับ ภาคเช้าคือการวิเคราะห์ ประเด็นคือเราจะคิดแบบอะไร เราคิด คือมันมีคิดสองแบบคือ คิดแบบ เอส เอ็ม อี หรือคิดแบบบริษัท เอส เอ็ม อี คิดยังไง เหมือนคุณเห็นที่เช่าอ่ะ คนชาวบ้านอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้เช่า เราขายกาแฟดีกว่า ทำเลย แต่ถ้าเป็นบริษัทเขาไม่ เขา เขาต้องดูก่อนว่า ทำเลเนี้ย กลุ่มคนกินกาแฟกินราคาประมาณไหน อ่า เราจะขายกาแฟแบบไหน เน้นยังไง เน้นนั่งยาว เน้นแบบเวียนมาเดินแล้วไป อย่างถ้าอยู่หน้าออฟฟิศอย่างเงี้ย ไม่ต้องมีที่นั่ง คนไปไง มาซื้อปุ๊บก็ไปทำงานต่อ หรือบางที่แบบใกล้มหาลัยจะเป็นเป็นร้านกาแฟที่เป็นแบบไหน นั่งไปเลย เด็กมานั่ง ใช่ไหม แต่เน้นถ้าเกิดรายได้น้อยก็ขายของกินเพิ่มดิ บริษัทใหญ่เนี่ย เหมือนเขาจะทำอะไรเขาต้องทำ research ปะ
อืม
เหมือนสิ่งที่เราทำตอนเช้านี้ปะ
อืม
แต่การ research เนี่ยเขาเสียเงินยัง ถ้าบริษัทมีอาจจะมีงบ
อืม
แต่เราเสียเงินยัง
เรายังไม่เสียเสียแค่ตรงนี้
เสียเงินยัง ก็ merchant ก็ฟรีอะ
อืม อ๋อ
เสียเงินยัง ไม่เสียถูกปะ แต่คุณรู้ไหมว่าคุณควรจะทำธุรกิจตัวไหน
อืม
นี่คือสิ่งที่เราต้องคิด คิดแบบบริษัทไง เราต้อง research ก่อน ตัวไหนน่าทำไม่น่าทำ ซึ่งข้อมูลให้ครบแล้ว แล้วสินค้ามีเป็นโหมหาศาลน่ะ แต่ละคนคิดเหมือนกันไหม keyword แต่ละคนคิดอยากได้เหมือนกันปะ
ไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง ตัวใครตัวมันไปเลยของมีเป็นหลักล้านน่ะ ข้อดีของ dropship เมืองนอกคือเลยของบางทีรวมๆทุกเว็บเนี่ยอาจจะเป็นร้อยล้านชิ้นนะ แล้วถามว่าถามว่าคนคนหนึ่งคุณถ้าคุณแบบสายลงเองอ่ะคุณจะลงได้กี่ชิ้นอ่ะ
สองชิ้น
หรือคุณจะ control สินค้าร้านคุณจะกี่ชิ้น
สองสามชิ้นนะประมาณ
พันชิ้นก็ไหวไหม
ตายแล้ว
ก็แทบตายแล้ว
อันนั้นหนักไป
เออ เพราะฉะนั้นของยังมีอีกมหาศาลไหมให้คุณเลือก
อืม
ถามว่าขนาดโลตัสอ่ะเขาเอาของเมืองไทยมาขายครบไหม
ไม่ครบ
ไม่ครบ
ยังไม่ครบเลย
หรอก
นั่นแหละคือประเด็น ทำไมเลยถึงเปิดสอน คุณที่คุณคิดคุณอาจจะไปเจอสินค้าแบบทองคำของคุณเลย ซึ่งไม่มีใครรู้ได้ไหม นั่นแหละครับคือประเด็นนะครับ รอข้าว ข้าวเช้าวันนี้อ่ะนั่งคุยกันไปเถอะไม่รู้จะคุยอะไรละ ถามได้ก็ถาม